สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ ซีอานกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสี่ ณ กู่เจียง อีสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมือง Xi'an ประเทศจีน เป็นการแข่งขันครั้งแรกของรายการ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดล้านหกแสน บาท รองแชมป์ เจ็ดหมื่นหกพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผลแข่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม ชือสีเอาชนะมาร์ค เจวิลเลียมส์ ห้าต่อสี่ เฟรม ชือสีผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลวินสันกับจิมมี่โรเบอร์สัน แมทธิวเซลเอาชนะกงเฉินจือ ห้าต่อสี่ เฟรม แมทธิวเซลผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซุลิแวนกับฮอสเซนวาฟาอี จัดทัมเอาชนะแจ็คโจนส์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จัดทัมผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับเดวิดกิลเบิร์ต แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะมาร์คอัลเลน ห้าต่อสาม เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโดมินิกเดลกับแดเนียลเวลส์ ไคเลนวินสันเอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน ห้าต่อสี่ เฟรม ไคเลนวินสันผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับชือสี รอนนี่โอซุลิแวนเอาชนะฮอสเซนวาฟาอี ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอนนี่แทงเบรก หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ แต้ม รวมเป็น century break ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด รอนนี่โอซุลิแวนผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับแมทธิวเซล เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะมาร์คเซลบี้ ห้าต่อสี่ เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับจัดทัม แดเนียลเวลส์เอาชนะโดมินิกเดล ห้าต่อหนึ่ง เฟรม แดเนียลเวลส์ผ่านรอบ แปด คน ไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ปอนด์ หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสองพัน บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ ในนัดที่เอาชนะเลียมเกแฮม ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน โดยตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คน มีการจัดผังตารางการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองสาย สายบนรอบก่อนรองชนะเลิศ ไอเลนวินสันพบชือสี รอนนี่โอซุลิแวนพบแมทธิวเซลต์ สายล่างรอบก่อนรองชนะเลิศ จัดทำพบเดวิดกิลเบิร์ต เดนเนเวลส์พบแบร์รี่ฮอว์กินส์ ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ ซีอาน กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสี่ ณ กู่เจียง อีสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมือง Xi'an ประเทศจีน รอบก่อนรองชนะเลิศใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม รอบเวลาบ่ายโมง ไฮเลนวินสันพบชือสี รอนนี่โอซุลแวนพบแมทธิวเซลต์ รอบเวลาหกโมงครึ่ง จัดทำพบเดวิดกิลเบิร์ต แบร์รี่ฮอว์กินส์พบแดนเนเวลส์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ